ของวัน วัน Pajamas Day โอเค ถึงสนามบินแล้วเราจะใช้เวลาเดินทางทั้งหมด สิบสี่ ชั่วโมง ในเครื่องบินเลยนะจ๊ะ นานจังเลย ปกติเคยนั่งสูงสุดแค่ สิบสอง ชั่วโมงเอง เชิญครับ โรงเรียน International ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ โอเคครับ โอเค โหลดกระเป๋าเลย ไม่โหลดดีกว่า แค่เช็คก็พอ นี่คือสิ่งที่ไม่ควรเอามา นี่คือสิ่งที่ควรโหลดนะ โอเค ได้แล้ว ที่เหลือเช็คแค่นี้ก็พอลูกเดี๋ยวตกเครื่องค่ะ ไม่มีอยากรู้เรื่องนี้ อ๋อ ไม่มีอะไรเลย โอเค ไปนั่งรอ โรงเรียน International วี ไอ พี ครับ ถึงคิวเราแล้ว ฮึบ นั่งด้านหน้าใช่ไหมคะ ใช่ครับ อุ๊ย ลูกค้ามา นี่นี่ นั่งด้วยสิ โอเค เอากระเป๋าวางเลย ตื่นเต้นจัง เดี๋ยวครูนั่งกับหนูก็ได้นะคะ จ้า เครื่องขึ้นแล้ว ผ่านไปสิบสองชั่วโมง ถึงแล้วครับ เฮ้ย ถึงแล้ว เครื่องก็จอดแล้ว ครูคะถึงแล้วค่ะ จ้า ตัดไปที่โรงแรมหนึ่ง สอง สาม ทิ้งถึงแล้ว นี่เดี๋ยวทัวร์ห้อง เฮ้ย จะทัวร์ห้องแบบนี้ ทำแบบนี้ ไฮ โอเคเด็กๆ ตัวใครตัวมันเลยพักผ่อนเลยลูก ขอบคุณค่ะคุณครู อีนิดรีบนอนกันเถอะ เอาชุดนี้นอนนั่นแหละ ได้ โอเคนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องวีนะ วันนี้ขอตัวลาไปกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ